และสำหรับทีเด็ดค่ำคืนนี้ไฮไลท์เอาไว้เลยแหละครับคู่เดือดแน่นอนกับพรีเมียร์ลีกคืนนี้ครับและเจ็ดคู่ต่างๆนะครับพี่จูจัดเข้ามาให้ครับที่หนึ่งคู่สำคัญค่ำคืนนี้ครับถือว่าเป็นศึกแดงเดือดเลยก็ว่าได้เลยครับกับการเปิดบ้านของหงแดงลิเวอร์พูลคืนนี้ครับรับการมาเยือนของปืนใหญ่อาร์เซนอลนะครับทีมแชมป์ลีกกับทีมรองแชมป์มาเจอกันค่ำคืนนี้เวลาสี่ทุ่มสามสิบนาทีครับตามมาลุ้นกับจู๊ดกันได้เลยและยังมีแนวทางอื่นๆคู่อื่นๆครับที่น่าสนใจไม่ว่าจะพรีเมียร์ลีกบุนเดสลีกาเยอรมันหรือว่าอิตาลีกันโซซิดาครับและคู่นอกรอบอีกมากมายคัดสรรวิเคราะห์เจาะลึกไว้ให้แล้ววันนี้ครับทีเด็ดต่างๆของจู๊ดรวบรวมเอาไว้แล้วครับที่นี่ที่เดียวแหละครับกับจู๊ดดูบอลแหละครับและยังมีกิจกรรมมากมายให้ได้ร่วมสนุกกันอีกด้วยแค่มาเป็นทีมเดียวกันเป็นครอบครัวเดียวกันครับกับจู๊ดดูบอลเดี๋ยวจัดชุดใหญ่ให้เลยเลยครับและก่อนที่เราจะไปเริ่มกันครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้จู๊ดดูบอลด้วยนะครับและก่อนที่เราจะไปเริ่มกันมาสรุปผลงานของจู๊ดเมื่อคืนนี้กันครับเริ่มกันที่คู่ทายสกอร์กันก่อนเลยแหละครับกับคู่แมนยูเปิดบ้านเจอกับเบอร์ลี่เลยครับยิงกันอย่างเมามันแล้วครับและสุดท้ายก็เป็นแมนยูครับที่ชนะไปได้สามต่อสองใครทายสกอร์นี้ถูกครับรอรับรางวัลกับจู๊ดได้เลยแหละครับส่วนใครที่ยังทายไม่ถูกครับเดี๋ยวมาลุ้นกันใหม่ครับอีกหลายๆวันมีให้ได้ลุ้นกันทุกๆคืนกับทีเด็ดของจู๊ดแล้วครับมีให้ได้ลุ้นกันทุกๆวันครับส่วนแนวทางของจู๊ดเมื่อคืนนี้ครับคู่ วี ไอ พี นะครับเป็นคู่ของเบอร์ลี่นี่แหละครับที่บุกแพ้ให้กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับสามต่อสองด้วยกันพาเข้าวินกับเรทรองกันไปแล้วครับด้วยสกอร์ของแมนยูครับที่ชนะสามต่อสองกับการยิงจุดโทษของบรูโน่ เฟร์นันเดสนะครับได้ลุ้นกันช่วงท้ายเกมพอดีเลยครับเก็บสามแต้มแรกไปได้สำเร็จครับกับแมนยูครับแต่สำหรับการพาเข้าวินเมื่อคืนนี้ครับเป็นเบอร์ลี่ครับที่บวกกันไปเลยครับผมใครตามกันอยู่กับจู๊ดก็ยินดีกันด้วยนะครับส่วนคู่อื่นครับผมพลาดเป้ากันไปเมื่อคืนนี้อย่างน่าเสียดายครับไม่ว่าจะเป็นบาเยิร์นมิวนิกครับที่เฉือนชนะเอาส์บวกไปแค่สองต่อสามคู่ของวูฟแฮมตันแล้วครับก็แพ้กันไปคาบ้านครับสองต่อสามกับการเล่นสกอร์ต่ำครับก็เลยพลาดกันไปคู่นี้เลยครับและคู่ของอาตาลันตาครับก็ทำอะไรไม่ได้อีกแล้วละครับก็พลาดกันไปอีกเช่นกันตูลูสครับผมก็แพ้กับปารีสแซงต์แชร์แมงถึงสามต่อหกครับยิงคืนมาได้แต่ก็ไม่พออยู่ดีครับสำหรับตูลูสก็เลยพลาดกันไปครับต้องขออภัยกับแนวทางที่พลาดกันไปเมื่อคืนนี้นะครับแต่ไม่ต้องห่วงครับเดี๋ยวจูจัดคืนทุนให้อย่างแน่นอนละครับมีอีกหลายๆคู่ที่จูจัดให้ได้เข้าวินกันละครับวันนี้อาจจะพลาดไปแต่เมื่อวันก่อนครับยังบวกเข้ามาเต็มๆคำเต็มๆใบกันเลยทีเดียวละครับรอรับแนวทางกับจูได้เลยนะครับที่ เจ ดี หกหก ครับจัดคืนทุนให้อยู่แล้วครับส่วนคู่ธรรมดาเมื่อคืนนี้ครับยังบวกเข้าวินกันมาไม่ว่าจะคู่ของเชลซีครับที่เอาชนะฟูแล่มไปสองต่อศูนย์ผ่าเข้าวินกันไปพอดีเลยที่เปิดมาแล้วครับหนึ่งลูกแล้วครับส่วนบอลต่ำครับก็เข้าวินเช่นกันสองลูกเท่านั้นแหละครับและคู่ของแฟรงก์เฟิร์ตแหละครับที่จูดเน้นไปให้ที่บอลสูงครับก็เข้าวินเช่นกันครับด้วยการจบกันไปหนึ่งต่อสามครับแฟรงก์เฟิร์ตทำผลงานได้ดีกว่าแหละครับเข้าวินสกอร์ต่ำกันไปคู่นี้ส่วนอาราเบสก็เข้าวินกันไปชุดใหญ่แล้วครับด้วยการเปิดบ้านยังเสมอกับแอตมาดริดไปได้แล้วครับหนึ่งต่อหนึ่งผ่าเข้าวินเต็มๆกับเรดลองแหละครับส่วนสกอร์ต่ำก็เข้าวินไปอีกเช่นกันคู่นี้จะไปสองแนวทางกันเลยทีเดียวแหละครับ ส่วนคู่อื่นๆครับผมที่พลาดเป้ากันไปก็ต้องขออภัยด้วยนะครับอย่างนาโปลีแหละครับที่ไปไม่ถึงชนะแค่หนึ่งต่อศูนย์ชนะกับกายาลี่แต่อย่าเพิ่งท้อใจแล้วครับเพราะมีอีกหลายวันที่ให้ได้ลุ้นกันต่อครับเพราะจูจัดแนวทางเสิร์ฟตรงถึงมือทุกๆวันอยู่แล้วแหละครับมีให้ได้คืนทุนกันอย่างแน่นอนแค่ติดตามจู๊ดเอาไว้เท่านั้นแหละครับที่ เจ ดี หกหก หรือกดลิงก์ใต้คลิปข้างล่างนะครับไม่ว่าจะแนวทางไหนก็ตั้งใจจัดวิเคราะห์มาให้กับทุกๆคนอยู่แล้วละครับเพื่อให้ได้เข้าวินกันขอแค่ทุกคนมาร่วมเป็นทีมเดียวกันกับจู๊ดเท่านั้นแหละครับกับ เจ ดี หกหก หรือกดลิงก์ใต้คลิปข้างล่างนะครับมาที่กลุ่มหลังบ้านของจู๊ดได้เลยจะเสิร์ฟแนวทางส่งตรงถึงมือทุกๆคืนและสำหรับวันนี้ครับจะมีคู่อะไรให้ได้ลุ้นให้ได้ลุยกันต่อมาแก้มือกันหน่อยแล้วครับกับจู๊ดดูบอลคืนนี้เดี๋ยวจัดให้ไปลุยกันเลยครับ สำหรับคู่แรกคืนนี้ครับคู่ วี ไอ พี ของจู๊ดก่อนเลยเหมือนเดิมเลยครับและคู่นี้แหละครับเริ่มเตะเวลาสี่ทุ่มสามสิบนาทีติดพ่วงมาพร้อมกับกิจกรรมทายสกอร์เหมือนเดิมเลยครับมาร่วมสนุกกันได้ครับในแมตช์ไฮไลท์ศึกใหญ่ค่ำคืนนี้แหละครับเรียกว่าเป็นแดงเดือดสาขาสองก็ว่าได้แล้วครับกับการเปิดบ้านของหงแดงลิเวอร์พูลครับที่ตอนนี้อยู่อันดับที่สามของลีกครับเก็บหกแต้มแรกมาได้แล้วครับเตรียมเปิดบ้านคืนนี้เจอกับปืนใหญ่อาร์เซนอลครับนำเป็นจ่าฝูงอันดับที่หนึ่งครับมีหกแต้มเท่าๆกันแต่ผลได้เสียดีกว่าแหละครับยังไม่เสียประตูกันเลยครับยิงไปทั้งหมดหกลูกครับในขณะที่ลิเวอร์พูลตอนนี้ครับเสียไปสี่ลูกกันแล้วละครับแนวรับที่ยังน่าเป็นห่วงมากๆในตอนนี้ครับต้องมาลุ้นกันว่าคืนนี้กับการเปิดบ้านของพวกเขาจะแก้ปัญหาแนวรับกับอาร์เซนอลได้หรือเปล่าในค่ำคืนนี้นะครับต้องมาลุ้นกันต่อแล้วครับมาดูแผนคืนนี้กันหน่อยดีกว่าครับทางด้านเจ้าบ้านลิเวอร์พูลครับคืนนี้คาดว่าจะมาในระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง เหมือนเดิมวางเอกิติเก้ครับยืนหน้าเป้าล่าสกอร์ในคืนนี้และใช้โมฮัมเหม็ดซาลาห์เฟอร์เรนเวียสและก็โคดี้กักโปครับเป็นสามประสานเสริมเกมรุกจากแดนกลางโดยมีแม็กอลิสเตอร์กับเคอร์ติสโจนครับคอยช่วยกันเติมเกมจากด้านหลังอีกจีครับในขณะที่ปืนใหญ่อาร์เซนอลครับมาในระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง ใช้งานวิกเตอร์โยเคเลสครับกองหน้าป้ายแดงของพวกเขาแหละครับมาล่าสกอร์ในค่ำคืนนี้และมีโนนี่มาดูเอเก้เอเบเลซี่เอเซ่และกราเบียนมาติเนลลี่ครับเสริมเกมรุกจากแดนกลางกันเหมือนเดิมแต่ที่น่าเป็นห่วงสำหรับอาร์เซนอลนะครับเพราะคืนนี้พวกเขาจะไม่มีบูกาโยซาก้ากับไคฮาวเวตนะครับสองแข้งเดียงที่ต้องพักรักษาตัวกันอยู่แต่ด้วยเกมนี้ครับเป็นสองทีมใหญ่ของพรีเมียร์ลีกแล้วครับที่ฤดูกาลที่ผ่านมาขับเคี่ยวกันอย่างสุดๆครับในการคว้าแชมป์ลีกฤดูกาลนี้เลยเป็นโอกาสแก้ตัวของอาร์เซนอลกันอีกครั้งแล้วครับแต่เกมนี้ครับผมเกมแรกมาเจอกันจะจบกันแบบไหนครับคืนนี้มาลุ้นกับจู๊ดได้เลยและคู่นี้ครับลิเวอร์พูลครับเปิด rate มาให้ที่ ศูนย์จุดสองห้า กับสกอร์จบเกมครับอยู่ที่ สองจุดเจ็ดห้า แล้วครับถือว่าไม่เยอะกันเลยเลยครับสูสีกันมากๆนัดนี้จะเป็นยังไงกันต่อใครพร้อมบวกเข้าวินไปกับจู๊ดทักทายมารับแนวทางกันได้เลยนะครับคู่นี้จัดเตรียมวิเคราะห์ไว้ให้แล้วละครับทีเด็ดแบบนี้ วี ไอ พี ของจู๊ดพร้อมเสิร์ฟเข้าวินทันทีมาเจอกันได้ที่ เจ ดี หกหก กันเลยนะครับและอย่าลืมครับมาร่วมกิจกรรมทายสกอร์กับจู๊ดครับคู่นี้คู่เดียวเท่านั้นแหละครับที่เปิดให้ได้ทายกันแค่พิมพ์สกอร์ใต้คลิปข้างล่างกันมาแล้วครับและแคปภาพส่งมาให้จู๊ดที่ เจ ดี หกหก ครับเพื่อเป็นหลักฐานในการรับรางวัลแล้วครับใครทายถูกแจกไม่อั้นกันอยู่แล้วครับได้ลุ้นกันทุกๆคนมาร่วมสนุกกับจู๊ดได้เลยแหละครับส่วนใครที่อยากเข้าวินไปกับจู๊ดครับมีสองคู่ในรอบ วี ไอ พี ครับที่พร้อมส่งทันที เจอกันที่ เจ ดี หกหก หรือกดลิงก์ใต้คลิปข้างล่างได้เลยละครับ นอกเหนือจาก สอง คู่นี้ยังมีคู่นอกรอบอื่นๆ ให้ได้บวกเข้าวินและบอลเซตก็มีเช่นกันละครับกับ วี ไอ พี ของจูดแค่มาเป็นทีมเดียวกันมาเป็นครอบครัวเดียวกันเท่านั้นกับจู๊ดดูบอลเดี๋ยวจัดชุดใหญ่ให้เลยครับแล้วเจอกันครับ เจ ดี หกหก เท่านั้นนะครับ มาต่อกันคู่ที่ สอง ครับผมคู่นี้ยังอยู่กันที่พรีเมียร์ลีกกันเหมือนเดิม เป็นคู่รอบเช้าครับเวลา สอง ทุ่มตรง และเกมนี้ครับอยู่ที่เกมเปิดบ้านของไบรตันกันบ้างครับที่เกมนี้เป็นนัดที่ สาม เช่นกันแหละครับกับตอนนี้ที่พวกเขาเก็บมาได้ หนึ่ง แต้มครับอยู่อันดับที่ สิบแปด ของลีกเริ่มเปิดบ้านคืนนี้รับศึกหนักกันหน่อยแล้วครับเพราะต้องเจอกับเรือใบสีฟ้าแมนซิตี้ครับที่นำอยู่อันดับที่ หก ของลีกมี สาม แต้มครับเลทนั้นนี้ครับผมเปิดให้แมนซิตี้ต่อมาที่ ศูนย์จุดห้า มีค่าผลตอบแทนให้กับเจ้าบ้านไบรตันมากกว่า ส่วนสกอร์จบเกมอยู่ที่ สาม ลูก มีค่าผลตอบแทนให้กับสกอร์สูงมากกว่า แต่ไม่แตกต่างกันมากครับ มาดูแผนกันหน่อยครับผมไบรตันคืนนี้มาในระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง วางแดนนี่เวลเบกครับยืนหน้าเป้าล่าสกอร์ในค่ำคืนนี้ และมีคาโอรุมิโตมะ เมตโอไลลี่ และยานคูบามินเต ช่วยกันสร้างสรรค์เกมรุกจากแดนกลางในคืนนี้เหมือนเดิมส่วนทางด้านแมนซิตี้ครับมาในระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง หน้าเป้าคืนนี้ครับยังคงใช้งานฮาลันเหมือนเดิมครับคอยล่าตะข่ายให้กับทีมและวางออสการ์บ๊อบ ลายานแชสกี้ และโอมามามุส เสริมเกมรุกจากแดนกลางสำหรับเกมนี้ครับผมไบรตันครับอาจจะหนักกันหน่อยแหละครับตามภาษีกันแล้วพวกเขาเป็นรองกว่าแมนซิตี้มาตลอดแหละครับและด้วยผลงานสองนัดเปิดฤดูกาลครับก็ยังเอาชนะใครไม่ได้แหละครับเปิดบ้านเสมอกับฟูแล่มกันไปแล้วครับและมาพ่ายแพ้กับเอเวอร์ตันด้วยการออกไปเยือนกันอีก สองต่อศูนย์ครับและกับรายการคาราบาวครับล่าสุดครับเรียกความมั่นใจกลับมาได้อีกครั้งหนึ่งด้วยการเอาชนะออกฟอร์ดในเกมเยือนถึง ศูนย์ต่อหก กันเลยแหละครับมาเกมนี้ครับผมได้เกมเปิดบ้านกันต่อครับถือว่าอุ่นใจกันพอสมควรแล้วครับแม้ผลงานในลีกจะยังไม่สวยสักเท่าไหร่แต่อย่างน้อยครับเกมอุ่นเครื่องที่ผ่านมาก็ยังมีผลงานเกมยาวที่ดูดีกันมากๆแหละครับในขณะที่ทีมเยือนอย่างแมนซิตี้ครับนัดแรกเปิดฤดูกาลเอาชนะวูฟแฮมตันถึง ศูนย์ต่อสี่ ครับแต่พอกลับมาเปิดบ้านเจอกับสเปอร์ครับพวกเขาก็แพ้ทางกันอีกแล้วถึงจะบุกหนักกันทั้งเกมแต่ก็ไม่สามารถสร้างสกอร์ได้เลยนะครับแต่กลับโดนยิงคืนครับถึง ศูนย์ต่อสอง แพ้ขาบ้านกันไปแถมเกมนี้ครับผมต้องไปเยือนไบรตันกันอีกครับด้วยการเจอกันล่าสุดครับจากฤดูกาลที่แล้วเป็นไบรตันครับที่ทำผลงานได้ดีกว่าครับทั้งเกมเปิดบ้านที่เฉือนชนะแมนซิตี้ไปได้ก่อน สองต่อหนึ่ง ครับและการไปเยือนครับบ้านของแมนซิตี้ก็ยังเสมอมาได้อีก สองต่อสอง ด้วยนะครับเป็นสองนัดของพวกเขาครับที่พาเข้าวินได้ทั้งหมดจากฤดูกาลที่แล้วกับไบรตันนะครับมาเกมนี้ยังได้เปิดบ้านก่อนด้วยนะครับแถมฟอร์มของแมนซิตี้ก็ยังเอาแน่เอานอนไม่ค่อยได้นะครับแม้จะเอาชนะวูฟแฮมตันมาได้นะครับแต่การแพ้ให้กับสเปอร์ดูแล้วไม่น่าไว้ใจกันสักเท่าไหร่นะครับและด้วยการเจอกับไบรตันช่วงหลังๆนี่แหละครับกินกันไม่ลงเลยทีเดียวเกมนี้ไบรตันก็น่าจะเตรียมตัวมาดีแล้วครับกับการเปิดบ้านของพวกเขาเคยแก้ทางกันมาได้แล้วละครับอย่างน้อยคืนนี้ก็มีโอกาสยังเสมอได้เหมือนเดิมครับทำให้เกมนี้ครับจูดขอลุ้นกับไบรตันกันดีกว่าเกมเปิดบ้านยังไงก็ได้เปรียบนะครับค่ำคืนนี้อยู่ลุ้นกับพวกเขายังเสมอได้อีกหนึ่งเกมเป็นอย่างน้อยครับนัดนี้ฟันธงให้กับไบรตันกันไปเลยส่วนสกอร์จบเกมครับติดที่บอลสูงกันไปค่ำคืนนี้น่าสนใจครับอย่างน้อยบอลสูงคืนนี้ไปถึงเลทกันได้ สบายๆครับไม่สองต่อหนึ่งก็สองต่อสองจบเกมกันไปอยู่ลุ้นกับไบรตันและบอลสูงกันไปเลยพอดูแล้วตอนนี้ครับทั้งสองทีมยังต้องปรับจูนกันอีกเยอะเลยครับนัดนี้คงกินกันไม่ลง มาต่อกันคู่ที่สามครับคู่นี้เวลาเดียวกันสองทุ่มตรงและยังอยู่กันที่พรีเมียร์ลีกเหมือนเดิมครับกับเกมเปิดบ้านของ Nottingham Forest เจ้าป่าคืนนี้ครับที่ล่าสุดครับผมเก็บมาได้อีกหนึ่งแต้มนะครับอยู่อันดับที่ห้าของลีกมีสี่คะแนนกันแล้วในตอนนี้ยังไม่แพ้ใครเตรียมเปิดบ้านครับคืนนี้ครับผมนัดที่สามของฤดูกาลครับเจอกับขุนค้อนเวสต์แฮมที่ตกไปอยู่ท้ายสุดของลีกกันแล้วครับอันดับที่ยี่สิบและยังเก็บแต้มมาไม่ได้เลยนะครับจากสองนัดแรกแต่ยังดีเลยครับยังช่วงแรกของฤดูกาลกันเท่านั้นมีโอกาสแก้ตัวอีกเยอะแล้วครับเลทคืนนี้ครับผมเปิดให้ Forest ครับต่อมาที่ ศูนย์จุดเจ็ดห้า และมีค่าผลตอบแทนให้กับเวสต์แฮมทีมเยือนมากกว่าครับส่วนสกอร์จบเกมอยู่ที่ สองจุดห้า มีค่าผลตอบแทนให้กับสกอร์สูงมากกว่ามาดูแผนกันต่อครับ Forest คืนนี้มาในระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง ใช้คริสวูดยืนหน้าเป้าล่าสกอร์ให้กับทีมและมีคาร์ลัมฮัสสันโอดอยมอร์แกนกิฟไวส์และแดนเอนดอยเสริมเกมรุกจากแดนกลางอีกทีส่วนทางด้านเวสต์แฮมขุนค้อนครับมาในระบบ สาม สี่ สอง หนึ่ง ห้อยหน้าเป้าคืนนี้เป็นนิคลาสฟูคลุกเหมือนเดิมครับคอยล่าสกอร์ให้กับทีมและใช้จาร์ลอตโบเวนกับลูคัสปาเกต้าเสริมเกมรุกจากด้านหลังครับโดยมีกีโดโรดิเกรสกับโตมัสซูเชกช่วยกันป้านเกมรุกจากแดนกลางอีกทีสำหรับผลงานของ Forest ครับตอนนี้ออกสตาร์ทได้อย่างสวยงามครับในสองเกมแรกเปิดฤดูกาลแม้จะไม่ได้ชนะทุกนัดครับแต่ก็เป็นการเปิดบ้านได้สวยครับด้วยการเอาชนะเบรนท์ฟอร์ดไปก่อนครับถึงสามต่อหนึ่งและการไปเยือนคริสตัลพาเลซครับที่ยันเสมอไว้ได้ครับพร้อมกับผ่าเข้าวินกันไปถึงเกมอุ่นเครื่องที่ผ่านมาจะอาการย่ำแย่กันไปหลายเกมแล้วครับแต่การลุยกับเกมลีกอีกครั้งหนึ่งของเขาก็พลิกฟอร์มกลับมาได้สวยเหมือนเดิมต่างจากเวสต์แฮมแล้วครับที่ตอนนี้อาการหนักมากๆแล้วครับเกมอุ่นเครื่องมีผลงานที่ดีกว่าฟอเรสต์ครับแต่กับเกมเปิดลีกของพวกเขาครับสองนัดพลาดแพ้กันไปทั้งหมดครับแพ้ยับเยินกันเลยด้วยจากการไปเยือนน้องใหม่อย่างซันเดอร์แลนด์แล้วครับที่พลาดแพ้มาสามต่อศูนย์แบบไม่น่าเชื่อแล้วครับแถมเกมเปิดบ้านเจอกับเชลซีครับโดนอัดยับมาอีกห้าต่อหนึ่งแถมเกมคาราบาวครับล่าสุดครับออกไปเยือนวูฟแฮมตันก็พลาดแพ้โดนเขี่ยตกรอบกันไปอีกแล้วครับทำให้คืนนี้กับการที่ต้องออกไปเยือนฟอเรสต์ที่ฟอร์มดีกว่ามากๆแล้วครับดูแล้วน่าจะอยู่ลุ้นด้วยยากกันอีกแล้วละครับเพราะโดยการเจอกันล่าสุดของทั้งสองทีมเป็นฟอเรสต์นะครับที่เอาชนะเวสต์แฮมได้ทั้งหมดเลยแหละครับสามเกมติดต่อกันไม่ว่าจะเกมเหย้าหรือเกมเยือนกันก็ตามนะครับชนะขาดลอยกันมาแล้วครับทำให้เกมนี้ยังไงก็ต้องฟันธงให้กับฟอเรสต์กันไปอยู่ดีครับลูกสองลูกกับเด็กที่เปิดมาให้แค่ ศูนย์จุดเจ็ดห้า คืนนี้ยังไงก็กินขาดพร้อมผ่าเข้าวินแล้วครับฟอเรสต์จัดหนักได้สบายอยู่แล้วส่วนสกอร์จบเกมครับเกมนี้ไปที่บอลสูงกันเลยสามลูกยังไงก็ไปถึงครับอย่างน้อยคืนนี้มีสองต่อหนึ่งฟอเรสต์จัดให้ได้สบายครับจะเลือกเข้าวินกับแนวทางไหนก็ได้เลยครับคู่นี้ไม่ว่าจะฟอเรสต์หรือบอลสูงจัดให้เต็มข้อครับ มาต่อกันคู่ที่ สี่ กันเลยละครับ และเป็นคู่สุดท้ายในค่ำคืนนี้ของพรีเมียร์ลีกนะครับ เริ่มเตะรอบดึกกันหน่อยแล้วครับ เวลาตีหนึ่งตรง มาอยู่กันที่เกมเปิดบ้านของแอสตันวิลล่าแล้วครับ ที่ตอนนี้เก็บมาได้แค่ หนึ่ง แต้มครับ อยู่อันดับที่ สิบเจ็ด ของลีก เตรียมเปิดบ้านคืนนี้เจอกับคริสตัลพาเลซแล้วครับ ที่นำอยู่อันดับที่ สิบสี่ มี สอง แต้มในตอนนี้ครับ เรทคืนนี้กระผมเปิดให้แอสตันวิลล่าต่อมาที่ ศูนย์จุดห้า และมีค่าผลตอบแทนให้กับทีมเยือนคริสตัลพาเลซมากกว่าครับ ส่วนสกอร์จบเกมอยู่ที่ สองจุดห้า มีค่าผลตอบแทนให้กับสกอร์สูงมากกว่า มาดูแผนกันต่อครับคืนนี้แอสตันวิลล่าครับคาดว่าจะมาในระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง แทนครับ ใช้โอลี่วัตกินยืนหน้าเป้าล่าสกอร์ และมีดอนเยลมาเล่น ยูลี่ติเลมอง และมอร์แกนโลเจอร์ เป็นสามประสานแดนกลางสร้างสรรค์เกมให้กับทีมครับ แต่คืนนี้ที่น่าเป็นห่วงครับเพราะบูบาก้ากามาร่าครับมีอาการบาดเจ็บแล้วครับไม่สามารถลงช่วยทีมได้ key man ของทีมเลยนะครับส่วนทางด้านคริสตัลพาเลซครับมาในระบบ สาม สี่ สอง หนึ่ง วางชองฟิลิปมาเตต้ายืนหน้าเป้าล่าสกอร์เหมือนเดิม และใช้จัสตินดาเวนนี่กับอิสมาลาชาเสริมเกมรุกจากด้านหลังแล้วครับ โดยวางอดัมวาตันครับคอยสร้างสรรค์เกมรุกจากแดนกลาง และเป็นหน้าที่ของดานิเอลมูนยอสวิ่งริมเส้นสร้างโอกาสให้กับทีมครับสำหรับเกมนี้ครับเจ้าบ้านอย่างแอสตันวิลล่านะครับสถานการณ์ของพวกเขากับเกมลีกล่าสุดอย่างน่าเป็นห่วงนะครับที่ยังเอาชนะใครไม่ได้แล้วครับนัดแรกเปิดบ้านเจอกับสาลิกาดงครับยังเสมอได้ศูนย์ต่อศูนย์อย่างดีแบ่งแต้มกันมาครับแต่กับเกมที่สองครับออกไปเยือนเบรนท์ฟอร์ดพลาดแพ้กันมาอีกหนึ่งเกมเปิดฤดูกาลใหม่ฟอร์มยังน่าเป็นห่วงแล้วครับเกมอุ่นเครื่องก่อนหน้านี้ครับก็มาไม้หายๆครับกับผลงานของพวกเขาดูแล้วจะต้องปรับจูนกันอีกเยอะครับมาค่ำคืนนี้ครับเจอกับคริสตัลพาเลซกันอีกด้วยนะครับที่ล่าสุดเอาชนะใครในลีกยังไม่ได้นะครับแต่ก็ยังเสมอมาได้ทั้งหมดอาจจะเพราะว่ามีเกมคอนเฟอเรนซ์ลีกให้ได้ลุยกันอยู่แล้วครับแต่พวกเขาก็ผ่านเข้ารอบกันไปแล้วนะครับแม้จะทำได้แค่เฉือนชนะกับโลเซนบอกและไม่ผ่าเข้าวินกันเลยด้วยนะครับแต่กับการเจอกับทีมในลีกนะครับถือว่ายังทำผลงานได้ดีครับคว้าแชมป์จากลิเวอร์พูลมาได้อีกด้วยนะครับในคอมมูนิตี้ชิลด์และสองนัดครับเปิดฤดูกาลก็ยังเสมอมาได้ทั้งหมดแล้วครับยิ่งทำให้เห็นครับว่าตอนนี้ฟอร์มของพวกเขาค่อนข้างเหนียวแน่นแล้วครับและแข็งแกร่งกันมากๆแล้วครับอาจจะดูนิ่งๆกันไปครับที่เก็บสามแต้มมาไม่ได้เลยแล้วครับแต่ก็ไม่ง่ายแน่นอนที่จะเอาคริสตัลพาเลซลงในตอนนี้แหละครับและโดยการเจอกันที่ผ่านมาของทั้งสองทีมช่วงหลังๆครับเป็นคริสตัลพาเลซด้วยแหละครับที่ทำผลงานได้ดีกว่าไม่ว่าจะเกมเหย้าหรือเกมเยือนเอาชนะและยันเสมอแอสตันวิลล่ามาได้ทั้งหมดนะครับถึงห้านัดติดต่อกันแล้วนะครับในตอนนี้ทำให้ค่ำคืนนี้ครับด้วยฟอร์มที่แข็งแกร่งของคริสตัลพาเลซแล้วครับดูแลกับการไปเยือนและเป็นทีมรองตามเรทที่เปิดมาครับคงจะไม่ลุ้นด้วยก็คงไม่ได้แล้วนะครับกับคริสตัลพาเลซคืนนี้ที่พวกเขาจะยังเสมอได้อีกหนึ่งนัดแล้วครับหรืออาจจะบุกเฉือนชนะแอสตันวิลล่าไปเลยก็เป็นได้เพราะด้วยฟอร์มในตอนนี้ครับดูยังไงก็ไม่น่าแพ้ง่ายๆอยู่แล้วค่ำคืนนี้กับการออกไปเยือนครับติดปลายนวมเอาไว้กับคริสตัลพาเลซคืนนี้ปราสาทเรือนแก้วไม่ทำให้ผิดหวังส่วนสกอร์จบเกมครับอยู่ที่บอลต่ำกันไปก็พอครับลูกสองลูกคืนนี้ถือว่ายังตึงๆกันแน่นอนไม่น่าจะยิงกันเยอะมีจบศูนย์ต่อศูนย์ หนึ่งต่อหนึ่งไม่เกินเลทที่ให้มาครับ มาต่อกันคู่ที่ ห้า ครับ คู่นี้เวลา สองทุ่มสามสิบ นาทีครับ แต่โยกย้ายมาลุ้นกันที่บุนเดสลีกาเยอรมันกันบ้างละครับ ที่เกมนี้อยู่กับการเปิดบ้านของวอล์ฟบวก นัดแรกครับผมที่พวกเขาเก็บ สาม แต้มไปได้สำเร็จ ขึ้นรั้งอันดับที่ สี่ ของลีกเป็นที่เรียบร้อยครับ เตรียมเปิดบ้านคืนนี้ในนัดที่ สอง ของฤดูกาลครับ เจอกับไมล์ศูนย์ห้าที่ยังเก็บแต้มมาไม่ได้เลยละครับ ตกไปอยู่อันดับที่ สิบสี่ ของตาราง เรทคืนนี้ครับผมเปิดให้วอล์ฟบวกต่อมาที่ ศูนย์จุดห้า และมีค่าผลตอบแทนให้กับเจ้าบ้านวอล์ฟบวกมากกว่าครับ ส่วนสกอร์จบเกมอยู่ที่ สองจุดเจ็ดห้า มีค่าผลตอบแทนให้กับสกอร์สูงมากกว่า มาดูแผนของทั้งสองทีมกันต่อครับ เจ้าบ้านวอล์ฟบวกค่ำคืนนี้คาดว่าจะมาในระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง ใช้โมฮัมเหม็ดอามูล่ายืนหน้าเป้าล่าสกอร์ในค่ำคืนนี้ครับ และมีพาทริกวิมเมอร์ มัตเทียสวานเบิร์ก และอันเดรียสคอปโอเซนเสริมเกมรุกจากแดนกลางให้กับทีมส่วนทางด้านไมล์ศูนย์ห้าครับ มาในระบบ สาม สี่ สอง หนึ่ง ครับ ใช้เนลสันไวเพอร์ห้อยหน้าล่าสกอร์ให้กับทีมในคืนนี้ครับ และมีอาร์มินโดซีฟกับอีแจซองคอยเสริมเกมรุกจากด้านหลังอีกทีส่วนค่ำคืนนี้ครับกับการเปิดบ้านของทางด้านวอล์ฟบวกครับ จากเกมอุ่นเครื่องของพวกเขาครับ ถึงแม้ผลงานจะย่ำแย่ครับใน สี่ นัดสุดท้ายที่พลาดแพ้กันมาทั้งหมด แต่พอเปิดฤดูกาลครับกลับมาทำผลงานกันได้ดีมากๆครับ ไม่ว่าจะรายการบอลถ้วย ดี เอฟ บี โพคาครับที่บุกเอาชนะเฮเมลิงเกนถึง ศูนย์ต่อเก้า ครับ และนัดแรกเปิดฤดูกาลครับออกไปเยือนไฮเดนไฮม์บุกชนะมาได้อีก หนึ่งต่อสาม พาเข้าวิน สอง เกมติดต่อกันแบบไม่ต้องลุ้นอะไรมากเลยละครับถือว่าออกสตาร์ทได้อย่างสวยงามในตอนนี้ครับกับผลงานของพวกเขาพอด้วยผลงานของไมล์ศูนย์ห้าล่าสุดครับมีคอนเฟอเรนซ์ลีกแล้วครับที่กลับมาทำผลงานได้ดีกับเกมเปิดบ้านล่าสุดครับที่เจอกับโลเซนบอกยิงไป สี่ต่อหนึ่ง แต่กับผลงานในลีกของพวกเขาครับพลาดแพ้ทีมน้องใหม่อย่างโคโลนมาถึง ศูนย์ต่อหนึ่งเลยครับประเดิมเกมแรกของฤดูกาลก็อาการหนักกันเลยทีเดียวแหละครับเกมนี้ยังต้องออกไปเล่นนอกบ้านกันอีกแล้วครับไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับว่าที่ฟอร์มยังฝืดตอนนี้เพราะรายการคอนเฟอเรนซ์ลีกที่โฟกัสกันอยู่หรือเปล่านะครับแต่ตอนนี้ก็ผ่านเข้าสู่รอบต่อไปกันแล้วละครับแต่ก็ยังไม่ค่อยน่าไว้ใจแล้วครับกับผลงานของไมล์ศูนย์ห้าในตอนนี้อยู่ดีนะครับเพราะด้วยการเจอกันหลายๆเกมที่ผ่านมาครับเป็นวอล์ฟบวกที่ทำผลงานได้ดีกว่าอาจจะมีพลาดแพ้กันไปหรือว่าเสมอกันบ้างครับแต่ส่วนใหญ่เป็นวอล์ฟบวกแล้วครับที่เก็บชัยชนะมาได้มากกว่าครับยิ่งเกมเปิดบ้านครับเฉือนชนะมาได้บ่อยๆแล้วครับทำให้คืนนี้ครับด้วยผลงานของวอล์ฟบวกที่ไปได้สวยมากกว่าและคืนนี้ได้กลับมาเล่นในบ้านของตัวเองอีกด้วยครับยังไงคืนนี้ก็น่าจะปิดจ็อบของตัวเองได้ไม่ยากแล้วครับในขณะที่ไมล์ศูนย์ห้าครับยังมีเรื่องตัวเจ็บหรือว่าติดโทษแบนมากวนใจกวนทีมกันอยู่ครับอย่างน้อยคืนนี้แหละครับก็ต้องทำใจไปก่อนแล้วครับที่วอล์ฟบวกจะเก็บสามแต้มในบ้านของตัวเองต่อเนื่องกันไปครับโดยฟอร์มที่ยังร้อนแรงมากๆในตอนนี้ทำให้เกมนี้ครับจูดขอฟันธงให้กับวอล์ฟบวกกันไปเลยนะครับได้เปรียบกว่าทุกอย่างอยู่แล้วคืนนี้สามลูกรวมยังไงก็ไปถึงราคาแล้วครับอยู่ลุ้นกับพวกเขาได้เลยส่วนสกอร์จบเกมครับไปที่บอลสูงกันเลยค่ำคืนนี้ สองต่อหนึ่ง สามต่อสอง ไปถึงรอพร้อมเข้าวินกันได้เลย มาถึงคู่ที่ หก กันแล้วละครับ และคู่นี้ยังอยู่กันที่บุนเดสลีกาเยอรมันครับ เริ่มเตะเวลา สี่ทุ่มสามสิบ นาทีสำหรับคู่นี้นะครับ และเกมนี้ครับอยู่ที่เกมเปิดบ้านของเสือเหลืองดอร์ทมุนด์ที่ตอนนี้ครับนัดแรกเก็บมาได้แค่แต้มเดียวเท่านั้นกับการทำได้แค่เสมอครับ อยู่อันดับที่ เก้า ของลีก เตรียมเปิดบ้านค่ำคืนนี้เจอกับยูเนียนเบอร์ลินครับหรือว่ายูนิโอนนำอยู่อันดับที่ หก ของลีกครับเก็บ สาม แต้มแรกมาได้แล้วครับ เลทคืนนี้ครับผมเปิดให้ดอร์ทมุนด์ครับต่อมาที่ หนึ่งจุดสองห้า และมีค่าผลตอบแทนให้กับทีมเยือนยูเนียนเบอร์ลินมากกว่าครับ ส่วนสกอร์จบเกมอยู่ที่ สาม ลูก มีค่าผลตอบแทนให้กับสกอร์ต่ำมากกว่า มาดูแผนกันต่อครับผม ดอร์ทมุนด์คืนนี้ครับคาดว่าจะมาในระบบ สาม สี่ หนึ่ง สอง พร้อมใช้งานคาริมอเดเยมี่และเซลูกิลาซี่เป็น สอง หัวหอกแดนหน้าล่าสกอร์ให้กับทีม และวางยูเลียนบรันต์เสริมเกมรุกจากด้านหลังอีกทีครับโดยมีมาเชล ซาบิเซอร์คอยคุมเกมรุกจากแดนกลางสร้างสรรค์เกมให้กับทีม ส่วนทางด้านยูเนียนเบอร์ลินครับมาในระบบ สาม ห้า สอง วางอันเดร อีลิชกับอิสยานอันซาเป็น สอง หัวหอกแดนหน้าล่าสกอร์ให้กับทีมครับ และใช้อันดราซาเฟอร์กับยานิกฮาเบเลอร์ช่วยกันปั้นเกมรุกจากแดนกลางอีกทีสำหรับเกมนี้ครับถ้าเทียบชื่อชั้นกันแล้วนะครับดอร์ทมุนด์มาเหนือกว่ามากๆแน่นอนครับแต่ด้วยผลงานเปิดฤดูกาลของพวกเขาครับกลับตรงกันข้ามเลยแล้วครับที่ออกไปเยือนซังพาวลี่และทำได้แค่เสมอกันไป สามต่อ สาม แม้จะพยายามสุดๆแล้วละครับแต่ก็จบสกอร์ไม่ลงกันอยู่ดีครับแบ่งแต้มกันไปเท่านั้นมาเกมนี้ครับยังดีแล้วครับได้เล่นเกมเปิดบ้านของตัวเองกับหลายเกมก่อนหน้านี้ครับไม่ว่าจะเกมอุ่นเครื่องหรือว่าฟุตบอลสโมสรโลกครับทำผลงานกันได้ดีเลยทีเดียวแล้วครับเข้าสู่รอบเพลย์ออฟไปได้แล้วครับแม้จะพลาดแพ้กับเรอัลมาดริดตกรอบกันไปแต่ก็ถือว่ายังเป็นอีกหนึ่งทีมที่แข็งแกร่งมากๆอยู่ดีแล้วครับค่ำคืนนี้ครับได้เปิดบ้านเจอกับยูเนียนเบอร์ลินครับที่บอลถ้วยและบอลลีกของพวกเขาออกสตาร์ทได้สวยมากๆครับชนะนัดแรกกับ ดี เอฟ บี โพคาครับด้วยการออกไปเยือนถึงศูนย์ต่อห้าแล้วครับและกลับมาเปิดบ้านเจอกับสตุตการ์ดครับเฉือนชนะมาอีก สองต่อหนึ่ง ประมาทไม่ได้เลยเลยครับกับตอนนี้ยูเนียนเบอร์ลินพาเข้าวินสองเกมติดต่อกันแต่ด้วยการเจอกันที่ผ่านมาครับเป็นดอร์ทมุนด์ที่ทำผลงานที่ดีกว่ามาตลอดนะครับไม่ว่าจะเกมเหย้าหรือเกมเยือนก็ตามเอาชนะยูนิโอนมาได้อยู่บ่อยๆเลยครับจะพลาดก็แค่เกมเยือนบางนัดเท่านั้นแต่เกมเปิดบ้านครับไม่พลาดแพ้กับยูเนียนเบอร์ลินกันเลยนะครับจุดนี้เลยเป็นจุดที่สำคัญมากๆครับกับการเปิดบ้านของดอร์ทมุนด์ในค่ำคืนนี้เพราะถ้าดูจากผลงานที่ผ่านๆมาของดอร์ทมุนด์ครับส่วนใหญ่จุดอ่อนของพวกเขาครับเป็นเกมเยือนซะมากกว่าครับไม่ว่าจะเกมในลีกหรือว่าเกมนอกลีกก็ตามหลายนัดครับพลาดกันในเกมเยือนนี่แหละครับที่แพ้หรือว่าเสมอกันไปแหละครับอย่างเกมที่เจอกับซังพาวลี่ล่าสุดครับก็ไม่ได้รู้สึกว่าผิดคาดสักเท่าไหร่นะครับที่ดอร์ทมุนด์ทำได้แค่เสมอแหละครับแต่กับเกมนี้ครับที่เป็นเกมเปิดบ้านนัดแรกของฤดูกาลของพวกเขาแหละครับจูดมองว่าดอร์ทมุนด์แก้ตัวได้สบายๆเลยครับด้วยทีมงานคุณภาพแต่ละตัวแล้วครับคืนนี้ยังไงก็พาเข้าวินแน่นอนได้เปิดมา หนึ่งจุดสองห้า ครับไม่ระคายเคืองกับดอร์ทมุนด์อยู่แล้วกับเกมเปิดบ้านคืนนี้ยังไงก็ต้องขอฟันธงให้กับดอร์ทมุนด์กันไปเลยนะครับคืนนี้กลับมาแก้ตัวกันอีกครั้งพร้อมเก็บสามแต้มและพาเข้าวินกับยูเนียนเบอร์ลินครับแม้ผลงานจะทำได้ดีแต่ก็เอาไม่อยู่ครับเกมนี้จัดชุดใหญ่ไปเลยกับเสือเหลืองครับส่วนสกอร์จบเกมคืนนี้ครับจะติดลุ้นไปที่บอลสูงก็ยังได้อีกด้วยครับแม้ว่าจะแนวทางไหนคืนนี้ดอร์ทมุนด์หรือว่าบอลสูงเลือกลุ้นเข้าวินกันได้เลยนะครับเกมนี้กลับคืนฟอร์มอีกครั้งครับกับดอร์ทมุนด์จัดไปกับพวกเขาครับ และมาถึงคู่สุดท้ายคู่ที่เจ็ดแล้วครับปิดท้ายกันที่อิตาลีกันโซเซเรียอากันหน่อยแล้วกันครับที่คู่นี้ครับเริ่มเตะรอบดึกนะครับเวลาตีหนึ่งสี่สิบห้านาทีและนอกเหนือจากคู่นี้ครับ วี ไอ พี ของจูดยังมีคู่นอกรอบอื่นๆให้ได้ลุ้นกันอีกด้วยนะครับหลายๆลีกมาลุ้นพร้อมๆกันได้เลยจัดเข้าวินทันทีครับและคู่นี้ครับมาที่การเปิดบ้านของอินเตอร์มิลานกันหน่อยนะครับที่ตอนนี้ครับตกมาอยู่อันดับที่สองแบบชั่วคราวแล้วครับเพราะเคโมเนเซ่แซงขึ้นไปแข่งมากกว่าหนึ่งนัดแล้วครับตอนนี้อินเตอร์มิลานมีสามแต้มแล้วครับยิงไปได้ห้าต่อศูนย์ครับกับการเจอกับโตริโนคืนนี้เตรียมเปิดบ้านกันต่อแล้วครับเจอกับอูดิเนเซ่ครับที่อยู่กลางตารางอันดับที่เก้าเก็บมาได้หนึ่งแต้มกันในตอนนี้ครับและคืนนี้ก็ต้องลุยกันต่อแล้วครับในนัดที่สองของฤดูกาลมาดูแผนค่ำคืนนี้กันหน่อยดีกว่าครับอินเตอร์มิลานเจ้าบ้านครับคาดว่าเกมนี้จะมาในระบบ สาม ห้า สอง เหมือนเดิมวางมาคุสตูลามกับเลาตาโลมาติเนสเป็นสองหัวหอกแดนหน้าล่าสกอร์ให้กับทีมและใช้เปตาซูซิสกับนิโคโลบาเรล่าช่วยกันปั้นเกมรุกจากแดนกลางสร้างสรรค์เกมให้กับทีมส่วนทางด้านอูดิเนเซ่ครับคาดว่าจะมาในระบบ สาม ห้า สอง เช่นกันวางอีเกบราโบกับคีแนนเดวิสเป็นสองหัวหอกแดนหน้าล่าสกอร์ในคืนนี้ครับและมีอาตูอัตตาเอสเปอร์คลาสตอมและซานดี้ลอฟลิชคอยช่วยกันปั้นเกมรุกจากแดนกลางให้กับทีมสำหรับเกมนี้ก็ถือว่าหนักหนาสำหรับอูดิเนเซ่แน่นอนแล้วครับเพราะเกมแรกครับพวกเขาทำได้แค่เสมอเท่านั้นแหละครับในการเจอกับเจนัวและเป็นเกมเปิดบ้านด้วยแหละครับแต่คืนนี้ต้องมาดูเกมเยือนแล้วครับและเป็นการเจอกับอินเตอร์มิลานรองแชมป์ลีกฤดูกาลที่ผ่านมาแล้วครับที่พลาดไปแค่นิดเดียวเท่านั้นเกือบคว้าแชมป์ลีกไปได้แล้วนะครับแน่นอนว่าระดับทีมเหนือกว่าภาษีดูดีกว่าแต่คืนนี้ครับเรทก็เปิดมาให้สูงเช่นกันครับอินเตอร์มิลานเปิดเรทมาที่ หนึ่งจุดห้า พร้อมกับสกอร์จบเกมที่ สองจุดเจ็ดห้า แล้วครับและคู่นี้จะจบที่สกอร์เท่าไหร่ใครจะพาเข้าวินค่ำคืนนี้มาลุ้นไปพร้อมกับจูดได้เลยละครับคู่นี้จัดให้เฉพาะ วี ไอ พี ของจูดเท่านั้นใครสนใจบวกไปกับจูดครับทักทายมารับฟรีกันได้เลยที่ เจ ดี หกหก ครับวิเคราะห์ให้แล้ววันนี้ทีเด็ดต่างๆพร้อมส่งตรงถึงมือทันทีแค่ add ไลน์มาหาจูดครับมาที่กลุ่มหลังบ้านครับ เจ ดี หกหก หรือกดลิงก์ใต้คลิปข้างล่างก็ได้เช่นกันไม่ว่าจะแนวทางไหนคู่ไหนครับนอกรอบในรอบมีให้ได้ลุ้นกันอีกเพียบและเข้าวินกันทุกๆคืนครับมาเป็นทีมเดียวกันมาลุยไปพร้อมๆกันได้เลยจูดจัดชุดใหญ่ให้ทันทีแล้วเจอกันครับ เจ ดี หกหก จูดบอลจัดให้ และก็จบไปแล้วทั้งหมด เจ็ด คู่ในค่ำคืนนี้ครับ อย่าลืมนะครับ สอง คู่ วี ไอ พี ของจูดน่าสนใจมากๆครับ กับการพาเข้าวินค่ำคืนนี้ ไม่ว่าจะลิเวอร์พูลกับอาร์เซนอลครับ หรืออินเตอร์มิลานกับอูดิเนเซ่แหละครับ พร้อมจัดเข้าวินให้เหมือนเดิม และคู่นอกรอบต่างๆ วี ไอ พี ของจูดครับ บอลเซตสเต็ปสามก็มีให้ได้เข้าวินกันอีกด้วย เมื่อคืนก่อนจัดไปชุดใหญ่แล้วครับห้าคู่เข้าวินสเต็ปแตกกันอีกใครอยากได้แนวทางดีๆแบบนี้ครับ เจอกันที่ เจ ดี หกหก ได้เลยละครับ เพราะนอกเหนือจาก สอง คู่ วี ไอ พี ในรอบครับ คู่นอกรอบก็น่าสนใจไม่แพ้กันค่ำคืนนี้ชุดใหญ่จัดไปเหมือนเดิมครับ แล้วเจอกันกับ เจ ดี หกหก ส่วนคู่ธรรมดาคืนนี้ครับทวนให้อีกครั้งแหละครับไบรตันเปิดบ้านเจอกับแมนซิตี้เกมนี้ขอลุ้นกับไบรตันก็พอแล้วครับที่คืนนี้เปิดบ้านแม้จะเป็นรองกว่าแต่ยังเอาอยู่ครับจบยันเสมอผ่าเข้าวินกันไป หรือจะไปกับบอลสูงก็ได้นะครับสามลูกรวมทะลุเลทแน่นอนครับเกมเย่าไบรตันยังเหนียวแน่นมากๆครับคู่ที่สองครับผมฟอเรสต์เปิดบ้านเจอกับเวสต์แฮมนัดนี้ไปกับฟอเรสต์เจ้าบ้านกันเลยเลยครับฟอร์มดุฟอร์มเดือดกันเหมือนเดิมเปิดบ้านยิ่งมั่นใจและได้เปรียบครับคืนนี้ยังคงเฉือนชนะและพาเข้าวินส่วนสกอร์จบเกมไปที่บอลสูงได้อีกด้วยครับสองต่อหนึ่ง สามต่อหนึ่งจัดไปกับฟอเรสต์และคู่ที่สามครับแอสตันวิลล่าเจอกับคริสตัลพาเลซครับเกมนี้ไปกับปราสาทเรือนแก้วคริสตัลพาเลซกันเลยผลงานเหนียวแน่นกันสุดๆครับถึงแม้จะไม่ชนะทุกเกมแต่ก็ไม่แพ้ใครยังเสมอได้ทุกนัดแหละครับเกมนี้ก็เช่นกันครับเจอกับแอสตันวิลล่าที่ฟอร์มฝืดกันสุดๆยังไงก็พาเข้าวินกับราคารองคริสตัลพาเลซไปเลยครับส่วนสกอร์จบเกมอยู่ที่บอลต่ำกันไปก็พอศูนย์ต่อศูนย์ หนึ่งต่อหนึ่งไม่เกินเลยครับและคู่ที่สี่ครับวอฟบวกเปิดบ้านเจอกับไมล์ศูนย์ห้าเกมนี้ไปกับวอฟบวกได้เลยละครับยังไงก็พาเข้าวินกับการเปิดบ้านคืนนี้ได้เปรียบและดีกว่าทุกทางแหละครับล่าสุดชนะต่อเนื่องกันมาอีกกับไมล์ศูนย์ห้าที่เกมลีกน่าเป็นห่วงกันสุดๆคืนนี้ออกไปเยือนเสียเปรียบยังไงก็เอาไม่อยู่ครับส่วนสกอร์จบเกมไปที่บอลสูงกันเลยอิ่มสักครึ่งใบก็ยังดีสองต่อหนึ่งคืนนี้วอฟบวกจัดให้และคู่สุดท้ายครับผมคู่ที่ห้าดอร์ทมุนด์เปิดบ้านเจอกับยูเนียนเบอร์ลินครับเกมนี้ไปกับเสือเหลืองดอร์ทมุนด์กันเลยถึงแม้เกมแรกไปเยือนซังพาวรีจะฝืดทำได้แค่เสมอแต่เกมเปิดบ้านของพวกเขาเป็นจุดแข็งครับคืนนี้ยังไงก็บุกถล่มยับพร้อมเก็บสามแต้มแรกของพวกเขาครับค่ำคืนนี้และพาเข้าวินได้อีกด้วยเกินเลทกันไปกับดอร์ทมุนด์ครับส่วนสกอร์จบเกมติดสกอร์สูงกันไปเลยคืนนี้สามต่อหนึ่งมีให้เห็นกับดอร์ทมุนด์และทั้งหมดนี้ครับผมก็เป็นห้าคู่ธรรมดาของจูดชอบคู่ไหนถูกใจแนวทางอะไรเลือกเข้าวินกันไปได้เลยนะครับจูดจัดคัดสรรมาให้แล้วละครับกับการวิเคราะห์บอลดีๆทุกๆวันนะครับแต่ถ้าสนใจอยากเข้าวินกันแบบเต็มๆคำมากกว่านี้ครับก็มาเจอกับจูดได้เลยที่ เจ ดี หกหก ครับไม่ว่าจะแนวทางไหนทุกลีกทุกคู่ทุกรายการครับจัดเสิร์ฟเข้าวินทันที่พร้อมพาทุกๆคนเข้าวินกันอยู่แล้วละครับแค่มาเป็นทีมเดียวกันที่ เจ ดี หกหก หรือกดลิงก์ใต้คลิปข้างล่างนะครับไว้ใจได้อยู่แล้วนะครับไม่ต้องห่วงไม่มีบิดกันอยู่แล้วละครับอยู่กับจูดได้ทุกๆคืนได้ลุ้นกันทุกๆวันนะครับแค่มาเป็นทีมเดียวกันในกลุ่มหลังบ้านเท่านั้นแหละครับกับ เจ ดี หกหก เดี๋ยวจูดจัดให้ครับและก่อนที่เราจะกลับมาเจอกันใหม่ครับเหมือนเดิมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้จู๊ดดูบอลด้วยนะครับแล้วเจอกันจู๊ดดูบอล เจ ดี หกหก จัดเสิร์ฟทุกการเข้าวิน